โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ sukieman ครับ วันนี้ก็เป็นการอัปเดต patch ของ Ragnarok Origin นะครับ ก็กิจกรรมเนี่ยมันมีประมาณสัก สี่ห้า กิจกรรมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของแพ็คเข้ามาด้วยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดกิจกรรมแล้วก็กาชาใหม่กันด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะ โอเค โอเคครับ กิจกรรมแรกนะครับ Mini Kitchen นะครับ คือตัวนี้นะครับก็จะเหมือนอารมณ์แบบไปหาวัตถุดิบมาแล้วก็มาซื้ออาหารไปนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้อาหารเนาะเวลาเรากด Festival เนี่ยแล้วก็กดไปเลยนะ กดโกนะครับ แล้วก็จะมี สอง อันเนาะ ก็จะมีโรงอาหารกับโต๊ะอาหารนะครับ ไอ้โต๊ะอาหารนะครับ อธิบายโต๊ะอาหาร โต๊ะอาหารคือเราจะซื้อของจากโรงอาหารนะครับ เอามาวางบนโต๊ะ แล้วเราก็จะได้รางวัลแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบ achievement ไปเนาะ ถ้ามันเต็มโต๊ะก็ได้นะครับ ตามนี้เลย ก็ได้จะขนนกได้ อ่า Delicious Fried Chicken อะไรพวกนี้ไป แล้วก็โรงอาหารนะครับ มันจะมีประมาณ หก จานนะครับ แล้วจำกัดจำนวนครั้งไว้ด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราซื้ออาหาร หนึ่ง รอบนะครับแต่ซื้อให้ดูเนาะ เราจะได้ได้ของด้วยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ตั๋วนะครับ ตั๋วในการซื้อ หนึ่ง ตั๋วเนาะ ต่อ หนึ่ง จานนะครับ แต่มันก็ใช้ สองพัน เซนีซื้อได้นะ แต่อันนี้อาจจะไม่คุ้ม มันแพงไปนะครับ แล้วไอ้ตั๋วเนี่ยมันก็จะได้จากการฟาร์มมอน daily นะครับ อันนี้ผมฟาร์มอยู่นะ เมื่อกี้ผมฟาร์มอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมานะครับห้าใบได้หมดเลยนะ daily ไปการเวล การตีมอนนะครับ แล้วก็อ่าค่าบอร์ดอ่าเราได้ปุ๊บเราก็มาซื้อนะครับเดี๋ยวซื้อให้ดูเนาะผมซื้ออันที่สองนะครับโดยใช้ตั๋วนะ พอเราได้มาเราก็กดใช้ครับ แล้วมันก็จะได้พวกโอลิได้เงินมาได้ copper มาได้ Eden coin มาอะไรอย่างงี้นะครับ ไปดูที่โต๊ะอาหารนะอ่ามันก็จะเป็นสองแล้วอ่าทีนี้เราก็ซื้อซื้อให้หมดเลยครับซื้อให้หมดเลย แต่ว่าอย่าซื้อซ้ำเนาะนะครับอย่าซื้อซ้ำนะครับ อ่าหมดละของผมหมดแล้วนะครับ ผมก็กดใช้กดใช้กดใช้เนี่ยได้ Zeny bag ได้ rare โอ้โหได้ของดีได้นะเมื่อกี้อ่าได้ได้ basic card book ด้วย fragment อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มาดูที่โต๊ะอาหารนะเนี่ยเห็นไหมอาหารมันวางเต็มเสร็จเราก็จะได้รางวัลนะครับ เป็นแบบนี้เลยอ่าได้ขนนกมานะครับนี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น progress ต่างๆนะ อันนี้ก็คือกิจกรรมมิลลี่นะครับของมิลลี่นะครับ Chicken เนาะอ่ะต่อไปนะครับเป็นบิงโกเกมนะครับ ก็จะได้พวก Mora Coin ขนนก หรือว่าจะเป็นตัว basic skill scroll อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นทำการ enchant ตัวแบบอ่าล็อกอ่าตัวล็อกพวกคุณสมบัติของ enchant นะครับ ก็ดีนะพวกนี้นะครับ ก็บิงโกนะครับ วิธีการเล่นก็คือว่าเราจะต้องหาตัวเลขมาเติมเต็มพวกนี้ให้ได้นะครับเนี่ยไอ้พวกอ่าสิบ สี่เอ็ด สิบห้าเนี่ยนะครับก็ต้องหาเลขมาเติมเต็มนะครับ อย่างเช่น ตอนแรก สี่หก ผมเนี่ยของผมมันยังไม่มีตัวเลขนะครับ แล้วผมให้เพื่อนหรือน้องอะไรอย่างเงี้ยครับส่งมาเขาส่งมาให้ผมใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็ไปกดเปิดตัวบิงโกนะครับ ผมกดใช้ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าจากสีเทา แล้วก็ให้เรียงไปเรื่อยๆ จนจนบิงโกนะครับเล่นบิงโกปกติเลยนะครับ แล้วก็อะไรเอ่ยตรงนี้มันให้เราเดาครับว่าเลขต่อไปตรงนี้มันจะเป็นเลขอะไรนะครับ มันก็จะมี cooldown สามร้อยวิถ้าเราทายผิดนะครับ อันนี้ผมมองว่ามันมันน่าจะเป็นเลขหกมั้งครับ อันนี้ผมเดามาสี่ สองสามตัวแล้ว เพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักการหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็เดาหนึ่ง สองผมไล่เลยหนึ่ง สอง สามนะครับสามผมทายไปแล้วสี่มีห้า ห้ามีหกไม่มีไงผมก็ทายหกเนี่ยครับ นะผิดมันจะไปนับ cooldown นะครับ อันนี้ผมไม่ไม่รู้นะว่ามันเดายังไงนะ หรือว่าให้เพื่อนช่วยช่วยเดาก็ได้นะครับ มันแล้วมันก็จะมี range ของมันครับ เป็นเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะครับ range ของมันอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนเกิน ห้าสิบ เลยเนาะ แล้วก็ไอตัวเลขพวกนี้นะครับ มันก็จะได้จากการทำ daily นะ มันจะได้เป็นกล่องแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่ากล่องที่สามารถเปิด Lucky Number ได้ในบิงโกนะครับ อันนี้ผมทำมาแล้ว ผมก็กดใช้ใช่ไหมอ่ะ มันก็บอกได้ สิบเจ็ด เลข สิบเจ็ด ผมก็ไปดูว่าผมเป็นเลข สิบเจ็ด ใช่ไหมสิบเจ็ด นี่ มันก็บอกมีอันใหม่เข้ามานะ ผมก็กดไปทีนึง กดใช้ อันนี้คือได้ละ เราก็แค่หาตัวเลขพวกนี้มา fill ให้มันเต็มเท่านั้นเองนะครับ fill ไปเรื่อยๆให้เต็ม แล้วเราก็จะได้ของนะครับ ตามนี้นะครับ ของละคอย อ่า พวก premium blinding นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือบิงโกเกมนะครับ แล้วกิจกรรมต่อไปครับ ยังไม่หมดนะ อัปเดตเยอะเนาะ เป็น Gourmet Following Chest นะครับ สมบัติล้ำค่า อ่า คือไอ้ตัวนี้นะครับ มันเป็นอารมณ์แบบกาชานั่นแหละนะครับ มันก็จะได้เยอะมาก ได้ชุด costume ด้วยเนี่ย แบบ Devil อ่า Floating อ่า Floating Scooter อย่างเงี้ยครับ มันก็ โอ้อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะ บวกทุกอย่างเลย เลือด อ่า Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมดเลย อันนี้ครับ ตัวนี้นะเท่อยู่นะ อยากได้ก็เอาเลยนะ แล้วก็ Devil Team นะครับ เป็นเสื้อเนาะ Strength สอง Int สองนะครับ แล้วก็ P Damage สามเปอร์เซ็นต์เอาเรื่องอยู่นะ สามเปอร์เซ็นต์อ่ะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นชุดผู้หญิงเนาะ แล้วก็มีตาไว้อัพไอเทนเนาะ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นหมวกนะ เป็นหมวกนี่ เป็นหมวก Def สิบหกนะครับ P Def เลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ Strength สอง Int สอง แล้วก็ได้รับ damage จาก monster ธาตุกลางขนาดกลางนะครับ ลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็คนก็ใช้ได้นะ เออ คนก็เป็น monster ธาตุกลางนะเขานับเป็นธาตุกลางนะครับ เหมือน พี ซี นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นด้านหลังสะพายตาก้านะนะครับ ก็ Healing Effect สอง เลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ M Def สิบ แล้วก็ตี monster ธาตุกลางแรงขึ้นนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีสุ่มการ์ดสุ่มการ์ดเฟือง อ่า ก็มีกาชานะครับ แล้วก็มี อ่า แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงแดงเนาะ สัตว์เลี้ยงแดงนะครับ วิธีการได้รับมานะครับ ของเหรียญพวกนี้นะครับ มันจะมี สอง แบบเนาะ ก็มีเหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับ เหรียญเงินเนี่ยเราหาได้จากการซื้อโดยใช้ diamond ซื้อนะครับ แบบนี้นะครับ มาที่ shop แล้วก็มาที่ diamond นะครับ นี่คือ Gourmet นะครับ Medal นะครับ ก็สามารถซื้อได้ มีเพจซื้อก็ซื้อได้นะครับ อ่ะนะครับ ก็และอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราไปลงกิจกรรมนะครับ ลงพวก Daily Quest อะไรพวกนี้ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ ตัว Gourmet Medal ตัวที่เป็นสีเงินนะครับ อันนี้คือวิธีการหาของเหรียญเงินนะครับ พอเหรียญทองมันจะเป็นอ่าอยู่ในเซตพวกนี้นะครับ เซตที่ต้องใช้แมวซื้อเนี่ย กี่เหรียญกี่เหรียญก็ว่ากันไปนะครับ มันจะเป็นอารมณ์แบบกาชานั่นแหละนะครับ คล้ายๆกันนะ ไม่ต่างกันเลยสำหรับสายฟรีก็แนะนำแค่อันนี้นะ เหรียญเงินนะครับ แล้วก็เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ว่ามันจะได้อะไรบ้างนะอ่า colorful bowling scooter เนี่ยพวกนี้นะครับมีเหรียญให้อัพ เวลาเราเปิดมานะครับ เปิดกล่องมามันก็จะได้ไอ้ตัวนี้มาด้วยนะเนี่ยตัวพวกเนี้ยเหมือนแบบการันตีว่าจะได้แน่ๆอะไรประมาณนั้น แล้วก็มาแลกที่อยากได้นะครับ ของที่อยากได้ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น who is เอ็ม วี พี นะครับ ใครคือ เอ็ม วี พี ใครฆ่า เอ็ม วี พี ได้นะครับ ก็คือว่าปกตินะครับ เอ็ม วี พี ที่เราจะสามารถฆ่าได้ในแต่ละวันนะ มันคือ ห้า ตัวใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเป็นในช่วงกิจกรรมนะครับ มันก็เลยได้ เจ็ด ตัวต่อวันนะครับ เจ็ด ตัวนะ ทั้งส่วนตัวแล้วก็เป็น เอ็ม วี พี ทีมนะครับ เจ็ด ตัว แล้วก็ระยะเวลาที่บอสจะเกิดเนี่ยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ สอง ชั่วโมงก็จะเหลือแค่ เก้าสิบ นาที ชั่วโมงครึ่ง ก็จะทำให้ดีทั้งต่อแบบคนเล่นฟรีแล้วคนที่เติมด้วย เพราะว่ามันสามารถล่าได้เยอะขึ้นแล้วก็เกิดไวขึ้นจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นกาชานะครับ กาชา ตอนแรกมันเป็นสงกรานต์ใช่ไหมอันนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นกาชาของลูน่านะครับ เป็นพวกพระจันทร์พวกอะไรพวกนั้นไปนะครับ ก็ในกาชาเนี่ยใครที่ดองตั๋วคิดว่าน่าจะได้นะครับ น่าจะใช้ของกิจกรรมสงกรานต์ได้นะอ่ามาดูของนะครับที่เขาจะที่เราจะได้กันนะครับ ตัว headwear นะครับ ตัวที่สวมใส่บนหัวเนาะก็เป็น P def M def สิบหก Strength ห้าอ่า Int ห้า Dex ห้า แล้วก็ตี monster ขนาดกลางแล้วก็ได้รับเนี่ยลดลง สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้หัวนะคือดีนะ ผมว่ามันโอเคเลย อันนี้นะครับเป็นด้านหลังนะ ตี เอ พี ดี สามเปอร์เซ็นต์เยอะนะ เยอะเยอะนะ แล้วก็ได้พวกค่า status รวมนะครับบวกสองนะครับ แล้วก็ ignore defense อันนี้ถือว่าแบบเซตนี้ดีมากเลยนะ รู้สึก อ่า แล้วก็เสื้อนะ อันนี้เป็น costume ส่วนหลักนะครับ ส่วนนี้ครับ เหมือนเหมือนกันเลย P def นะครับ สิบหก แล้วก็ได้ damage สามเปอร์เซ็นต์นะครับ reduction นะครับ สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เดินเร็วนะครับ move speed เอ็ม เอส พี ดี นะครับ แล้วก็ attribute stat all นะครับ บวกสองครับ มี M def นะ เมื่อได้รับ M def เนี่ยมีโอกาสที่จะ ignore M def ด้วยนะครับ cooldown ห้าวิอ่า แล้วที่เนี่ยผมชอบตัวนี้นะครับ ตัวต่อมานะก็คือตัวหน้านะครับ คือ P def มัน สิบหก ใช่ไหมแล้วมันได้เลือด max ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ถ้าเราโจมตีเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไล่ skill Increase Agi เวลห้านะ โดยอัตโนมัติ แสดงว่ามันไล่แล้วมันอาจจะไม่ได้มีแอนิเมชันมันสามารถตีแล้วมันเด้งขึ้นเลยครับ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ชัวร์นะ ไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งว่า Increase Agi เนี่ย มันมาพร้อม Blessing หรือเปล่า เพราะว่าภาคนี้นะครับ มันเอา skill สอง skill เนี้ยมารวมกันใช่ไหมเวลาเรา buff ทีหนึ่งมันก็จะได้สอง skill นะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูในช่องอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือกิจกรรม สี่ กิจกรรมเข้ามานะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวก rune gourmet นะครับ bundle ต่างๆนะครับของอันนี้เนี่ยเป็นสายเติมนะ สายเติมนะครับสายเป็นแพ็คที่เติมนะครับ ก็อันนี้ สิบ ดอลอ่าตีไป สิบ ดอลนะครับ ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยสี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ ก็ได้แค่อ่าสุ่มสัตว์เลี้ยงแดง สิบ ใบนะครับ แล้วก็การ์ด ซึ่งมันคุ้มนะ จริงๆมันก็คุ้มแหละนะครับ เพราะเพราะว่าถ้าเอาไปซื้อตรงๆจากร้านค้าอาจจะแพงกว่านี้นี่เราก็เลื่อนดูได้นะ แพ็คเยอะมากนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมผมไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ไม่สนใจนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดนะครับของ Ragnarok Origin นะครับที่ได้อัปเดตเข้ามาวันนี้นะวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ก็ใครที่งงอยู่ว่ากิจกรรมนี้มันทำยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ